สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้เรามาที่
ทะเลปีนัง
ทะเลของที่ปีนังกัน ซึ่งที่เนี่ยมีวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวประมงอยู่อย่าง
ใช่ครับ
เยอะ ซึ่งการที่มาสะพานแห่งนี้เป็นที่ที่มีชาวประมงเยอะมาก
ดูวิวเกาะหน่อย
ลองหันไปดูทางโน้นสิ เป็นไง ทางนี้คือท่าเรือของชาวประมงของที่ปีนังเลยโดยเฉพาะมีอยู่มานานเอาเรื่องแล้ว
แล้วก็แล้วแล้วก็ฝั่งนี้จะพาไปที่สิงคโปร์แล้วก็กัวลาลัมเปอร์นะครับ
ใช่
แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ เอ่อจะจะพาไปที่เกาะหลีเป๊ะ
จะพาไป เบเบโต
จะพาไปที่เกาะหลีเป๊ะของของสตูลนะครับ
ใช่
โอเค
แต่คงขึ้นนานหน่อยและที่นี่ก็ยังมีทิวทัศน์อันสวยงาม
ตึงเลยเอา
ที่นี่ที่
ตึงตึงพอดี
ที่นี่คือที่ปีนัง เป็นเมือง
ชวน
เป็นเมืองที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมตรงนู้นกันดีกว่า ยัง นี่ ตอนนี้เรามาถึงสุดสะพานนี้แล้ว นี่คือเป็นจุดชมวิวของตรงนี้เลย ซึ่งจะมองได้ราวๆสองร้อยเจ็ดสิบองศา นี่ นี่ ดูตั้งแต่นี่ วนไปถึงเก้าสิบองศาหนึ่งร้อยแปดสิบและสองร้อยเจ็ดสิบ โอเค นู่น ตรงนู้น มีภูเขาไหม เป็นทางตัวของประเทศมาเลเซียเลย นี่ครับ เป็นทางตัวของประเทศมาเลเซียเลย ที่นั่นคือเมืองของเขา เขาก็อยู่ตรงนั้นกัน เป็นจุดที่น่าสวยงามมากเลยครับ และอย่างที่บอกที่นี่เป็นหมู่บ้านเป็นที่ที่ชาวบ้านจะออกเรือและจับปลา จึงทำให้ที่นี่มีอวนจับปลาตามมหาสมุทรเยอะแยะ มีท่าน้ำเราลองลองเดินไปเดินดูโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานนี้ ที่สะพานนี้ หลังจากที่เราได้มาดูกัน คิดว่าอย่างไรช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ